นะคะของ เรื่องที่หนึ่งนะคะงานวิจัยในเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการศึกษาความพึงพอใจต่อรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ในสถานการณ์การระบาดของ โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ก็เชิญนะคะคุณสุขนิษฐ์ สังขสูตรนะคะ จากวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิต นำเสนอได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ ผมสุขนิษฐ์ สังขสูตรนะครับ อ่า ผมมาจากอ่าคณะ นวัตกรรมสังคมนะครับ สาขา ผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมืองนะครับ วันนี้นะครับผมจะ มา present อ่าเดี๋ยวผม อาจารย์ครับมันขึ้นว่า host disable participant screen sharing อะครับ
ค่ะ ขึ้นได้ไหมคะ
ได้แล้วครับอาจารย์ ครับผมทุกคนเห็นสไลด์นะครับ ก็เรื่องที่ผมจะ present วันนี้นะครับ เป็น เรื่องที่เกี่ยวกับ สถานการณ์นะครับโควิด ไวรัสนะครับ ที่ผ่านมาใน ช่วงตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะครับ จนมาถึงวันนี้นะครับ ก็ผมได้ทำการศึกษานะครับ ความพึงพอใจต่อรูปแบบการเรียนการสอนในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับของมหาวิทยาลัยรังสิต นะครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาก็คือ ผมเนี่ยครับเป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะครับในการ เรียน ภาคปกตินะครับ ก็ จำเป็นที่จะต้องมีการปรับตัวนะครับ โดยการใช้สื่อออนไลน์นะครับของทาง ของทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ โดยการเรียนออนไลน์นะครับ ผ่านทาง Zoom หรือผ่านทางโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ที่ชื่อว่า Moodle นะครับ ผ่านทาง แอปพลิเคชัน นะครับ ก็คือ ตั้งแต่เกิดการระบาดเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องเว้นระยะห่างกัน จึงจำเป็นต้องใช้ สื่อออนไลน์ต่างๆ ในการ ออกแบบการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพและผลสัมฤทธิ์ ที่เหมาะสมและดีที่สุด ผมจึง คิดที่จะ วิจัย ถึงปัญหา ความเหมาะสม ความพึงพอใจ ต่อการเรียนการสอนในรูปแบบ ออนไลน์ ในสถานการณ์ที่มีไวรัสแบบนี้ครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยก็คือ เพื่อสำรวจความคิดเห็นของนักศึกษา เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียน และเพื่อศึกษาปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะ ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของมหาวิทยาลัยรังสิตครับ ส่วนในทางด้านของวิธีดำเนินการการดำเนินการวิจัยก็คือ เรามีกลุ่มเป้าหมายเป็น นักศึกษาของม.รังสิตทุกระดับชั้น นะครับ โดย มีกลุ่มตัวอย่างประมาณ สี่ร้อย คน โดยใช้วิธีการสุ่มตัวอย่าง โดยวิธีแบบบังเอิญนะครับ ส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย จะเป็นการใช้แบบสอบถามนะครับ แบบสำรวจความพึงพอใจ วิธีการเก็บข้อมูล เราเก็บด้วยวิธีการใช้แบบออนไลน์จำนวน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ฉบับ หนึ่งร้อย คนนะครับ และวิธีการที่เราแจกด้วยมือนี่ สามร้อย คน และการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ก็คือใช้ ด้วยสถิติเชิงพรรณนานะครับ ได้แก่ความถี่ ค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครับ ส่วนผลการวิจัยนะครับ โดยรวมออกมานะครับ นักศึกษาม.รังสิตมีความ พึงพอใจ ต่อ การเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ โดยรวมอยู่ในระดับมาก ทั้งหมดนะครับ และมีในส่วนของด้านผู้สอน อยู่ในระดับมากที่สุด ซึ่ง คือเปิดโอกาสให้ซักถามแสดงความคิดเห็นอย่างเหมาะสม อันนี้คือความผลการวิจัยนะครับ คือความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการเรียนการสอนออนไลน์ ในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อโควิด นี่คือผลสรุปนะครับ ค่าเฉลี่ยแปลผลออกมาจะได้เป็นในระดับมากทั้งหมดนะครับ ทั้งด้านหลักสูตรเนื้อหา ด้านผู้เรียน ด้านผู้สอน ด้านกระบวนการเรียนการสอน ด้านการวัดและการประเมินผล ด้านปัจจัยเกื้อหนุน ส่วนปัญหานะครับ ที่ ที่พบสำหรับ นักศึกษาเวลาเขาคอมเมนต์กัน เขาก็จะ พูดว่า ปัญหาที่เกิดจากการเรียนการสอนออนไลน์คือไม่มีสมาธิ เป็นอันดับหนึ่ง ไม่มีสมาธิและมีการรบกวนของสภาพแวดล้อม หมายถึงว่าจะถูกชักจูงได้ง่าย เพราะว่า เขาเรียนอยู่ที่บ้านเนี่ยเขามีเหตุให้แบบ ต้องไปนู่นไปนี่บางทีคนนู้นเรียกก็ต้องไปอะไรแบบนี้ครับ อันดับที่สามคือผู้เรียนรู้สึกเบื่อ เพราะว่า เป็นการสนทนากันทางเดียวซะส่วนใหญ่เรารับฟังซะส่วนใหญ่มันจึงเกิดความเบื่อ แล้วก็ไม่มีเพื่อนร่วมห้องที่อยู่นั่งอยู่นั่งอยู่นั่งอยู่ข้างๆครับมันก็ไม่เหมือนบรรยากาศที่เรียนกันภายในห้องครับ แล้วก็อันดับที่สี่ก็คือมีใบงานหรือการบ้านเนี่ยเยอะเกินไปนะครับ ครับสรุปผลการวิจัยนะครับก็คือ ด้านต่างๆนะครับภาพรวมเนี่ยครับอยู่ในระดับมากนะครับ และมีความเหมาะสมมากที่สุดก็คือด้านปัจจัยการเกื้อหนุนนะครับที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้ส่วนด้านผู้เรียนมีความเหมาะสมน้อยที่สุดนะครับแต่ก็ยังอยู่ในระดับมากนะครับ อันดับที่สองครับนักศึกษามีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ของมอรังสิตในภาพรวมในระดับมาก เมื่อพิจารณาเป็นรายด้านพบว่ามีความพึงพอใจมากที่สุดด้านหลักสูตรเนื้อหาส่วนการวัดและการประเมินผลมีความพึงพอใจน้อยที่สุดแต่ยังอยู่ในระดับมากทั้งหมดนะครับ อันดับที่สามนะครับปัญหาและอุปสรรคของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์พบว่า มีปัญหาเกี่ยวกับไม่มีสมาธิในการเรียนมีการรบกวนของสภาพแวดล้อมรู้สึกเบื่อมีใบงานในการบ้านเยอะเกินไปครับ ครับของผมก็เท่านี้ครับอาจารย์
ทราบว่ามี
ขอบคุณครับ
ท่านไหนที่มี ข้อแลกเปลี่ยนไหมคะ เดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวครูขออนุญาต นิดนึงนะคะ คุณสุขนิษฐ์เนาะ ในงานวิจัยนี้นะคะถือว่าเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจแล้วก็ เป็นงานวิจัยที่อาจจะมองเป็นภาพรวมนะคะในกลุ่มตัวอย่าง สี่ร้อย คนเนี่ย นะที่ ผู้วิจัยได้นำเสนอว่ามีทั้งแบบที่เป็นลักษณะของ การเก็บข้อมูลโดยบังเอิญทีนี้ พอดีครูเห็นนักศึกษาเก็บ มีเพศหญิงมีเพศชายอันนี้ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์เลย ใช่ไหมคะ คือเก็บเฉยๆเพศหญิงเพศชายคิดว่ามันมันจะมี
ความแตกต่าง
มีความ มีความแตกต่างแต่ไม่ในความพึงพอใจหรือในปัญหาอุปสรรค
อืมในระดับเพศเหรอครับอาจารย์
อืมคิดว่ามันมันจะ
ไม่ได้คิดเรื่องตรงนี้เลยเพราะว่ากลุ่มตัวอย่างที่สุ่มส่วนใหญ่ก็จะเจอเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่ครับ
อ๋อพอดีครู ด้วยความที่โอกาสที่เราเดินไปเจอใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับผม เพิ่งเห็นอาจารย์พูดตรงนี้มาผมก็เอะใจเหมือนกันว่า เออเรื่องเพศมันอาจจะมีส่วนหรือเปล่า
<laughs> เพราะว่าบางทีในการวิจัยทางด้านศึกษาในในเรื่องที่ยิ่งเป็นเรื่องของความใส่ใจในการเรียนนะคะเราเราก็คงพอทราบแล้วก็กลุ่มตัวอย่างที่นักศึกษาได้มาเนี่ยมันไม่ได้มีบอกเลยคือในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยตอนนี้ครูจำไม่ได้แล้วว่ามีทั้งหมดกี่คณะกี่สาขาแต่ถ้าสาขานึงเป็นร้อยอะนะ
อืมครับครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้อีกคือครูก็พยายามอ่านลึกๆเข้าไปในงานที่ที่เขาให้มาเนี่ยนะคะก็มันทำให้เห็นก็คือแต่ละอาจารย์แต่ละคณะแต่ละสถาบันนะคะแต่ละวิทยาลัยของของมอรังสิตเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการที่แตกต่างแต่ว่าไม่เป็นไรเราใช้ภาพรวมใช้คำว่าออนไลน์ก็โอเคเนาะนะอันนี้ฝากไว้ในอนาคตว่าอาจจะต้องมีการเจาะลึกลงไปเพราะว่าแม้กระทั่งความชำนาญหรือความถนัดของตัวผู้สอนในการใช้โปรแกรมก็อาจจะแตกต่างกันเพราะนั้นมันก็จะมีผลด้วยผู้เรียนเรียนกับโปรแกรมที่อาจารย์ที่อาจจะคล่องแคล่วว่องไวเนาะใช้โปรแกรมเก่งๆเออผู้เรียนก็รู้สึกเหมือนพึงพอใจมากแต่ถ้าผู้เรียนเรียนกับอาจารย์ที่อาจจะแบบยังค่อยๆพยายามพัฒนาอยู่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่ว่ากันอยู่แล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
นะคะก็ก็อาจจะมีความพึงพอใจซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถที่จะเอามาเป็นตัวในการอภิปรายผลได้นะคะอ่าอีกอาจจะหลายอันหน่อยนะคะพอดีอ่านเจอหลายๆเห็นบอกมีปริญญาตรี
ครับ
แปดสิบหกจุดสาม แปลว่าที่เราเจอเนี่ยมีระดับอื่นด้วยใช่ไหมคะ
มีปะปนบ้างครับมีปอโทบ้างครับ
เออเนี่ยแหละคือเราก็ไม่รู้ว่าปกติปโทเนี่ยเขาเรียนแบบไหนเขาอาจจะกึ่งๆอยู่แล้วหรือเปล่าเผอิญของเราเนี่ยปตรีมันมาในช่วงของอย่างเช่นเทอม
ใช่ครับ
S หรือแม้กระทั่งเทอม S นี่ก็เกือบจะใช่ไหมคะใช้ออนไลน์เกือบทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีส่วนนี้หรือไม่อันนี้ฝากไว้เฉยๆนะคะฝากให้คิดไว้
ครับอาจารย์
นะคะแล้วก็ในส่วนของแบบสอบถามก็คือแนะนำไว้นะคะว่าถ้าชอบที่จะทำงานวิจัยทางด้านการศึกษาต่อเนี่ยนะคะในเรื่องของการเขียนแบบสอบถามเนี่ยอาจจะต้องมีอาจจะต้องขอนะคะผู้เชี่ยวชาญหรือทางด้านอาจารย์ภาษาไทยหรือใครก็ได้ช่วยช่วยอ่านเพราะบางครั้งบางข้อความเนี่ยบางทีเราเป็นคนตอบนะคะเราอาจจะแปลที่ไม่ตรงกับที่ผู้วิจัยต้องการก็ได้นะคะ
อืมครับ
อย่างเช่นท่านมีความพร้อมในการเรียนเนี่ยมันมันก็ด้วยความที่เราเป็นคนสอนนะคะเราก็เอ๊ะความพร้อมในการเรียนเขาเขาพร้อมไหมที่จะเรียนเรียลไทม์หรือว่าเขาเพียงแค่พร้อมที่จะไปเปิดเปิดคลิปวิดีโอที่เราอัดไว้แล้วให้ดูอะไรทำนองนี้มันอาจจะต้องมีการแยกสักสักเล็กน้อยนะคะแต่ก็โอเคนะคะถือว่ามีมีหลายข้อเนาะพอดีเห็นชอบจะได้เห็นทำด้านนี้ก็เลยอยากฝากฝากไว้ค่ะอย่างเรื่องของปัญหาอุปสรรคเนี่ยครูมองไม่เห็นว่า
ครับ ครับ
มีจำนวนผู้ตอบเนี่ย พยายามหาอยู่จำนวนผู้ตอบสักกี่คนที่เติมหรือว่าทุกคนในกลุ่มตัวอย่างสี่ร้อยคนเนี่ยเขาคือข้อนี้เป็นข้อที่เราอยากได้ที่สุดเวลาเราทำแบบสอบถามนะคะก็คือความคิดเห็น นะข้อสุดท้ายที่บอกว่าเออเปิดกว้างให้เขียนนะคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเขียนนะนะคะขนาดล็อกลงไปใน
ใช่ครับ
Google Form ใช้ดอกจันว่าต้องตอบเขาก็ตอบว่าไม่มีนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราได้ออกมาสักหน่อยว่ามีคนตอบสักกี่คนแล้วก็เอามาเป็น แทรี่ออกมาว่าที่นักวิจัยสรุปออกมาว่าการไม่มีสมาธิหรือการรบกวนของคนรอบข้างมันมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ นะคะของคนที่ตอบบางทีเราอาจจะมองภาพต่อไปได้ว่าเฮ้ยเขาเรียนที่ไหนกันนะ เขาถึงบอกว่ามันไม่มีสมาธิ นะคะมันมีการรบกวนรอบด้านเห็นไหมคะถ้าเขาเรียนในห้องเขาเองแล้วยัง
ครับ
ไม่มีสมาธิอาจเป็นไปได้มันอาจจะดูทีวีไปด้วยหรือถ้าการรบรบกวนของสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะได้อะไรที่มัน ที่มันเพิ่มเติมลึกๆไปนะคะ แต่ก็ต้องขอชมว่าเออเป็นการวิจัยที่ที่ สอดคล้องกับสภาพปัจจุบันของเราตอนนี้ นะคะ
ครับอาจารย์ ครับขอบพระคุณครับอาจารย์